สันดานของนักการเมืองและพรรคการเมืองมันจะเป็นแบบนี้ คนไทยต้องได้เห็นเชิงประจักษ์ ว่าพฤติกรรมการกระทำของนักการเมืองของพรรคการเมืองที่อ้างเป็นฝ่ายประชาธิปไตยไม่ฝ่ายประชาธิปไตยแล้วแต่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของการเลือกตั้งสวฮะซึ่งก็ปรากฏว่าการเลือกตั้งสววันนี้ก็เป็นไปด้วยความ วุ่นวายตามคาด
เขาคนเดิมอ่ะ
ใช้ยังไงครับ อ๋อใช้แล้วพี่ก็ตกแล้วเหรอแล้วคุณเรียกกันเสร็จแล้วตกแล้ว น้ำ13ได้11อย่างนี้เหรอประชาธิปไตยแค่ขอน้ำใหม่ทำไมไม่ได้ เป็นอะไรกลัวอะไร กลัวนับเจอว่า13เหรอ มันใจเย็นไม่ได้ครับเพราะคุยกับคนดีๆเราคุยใจเย็นถ้าคุยกับคนไม่ดีเราต้องคุยอย่างนี้นะครับ
กลุ่มที่7นะครับกลุ่มพนักงานหรือลูกจ้างของบุคคลซึ่งที่ไม่ใช่ส่วนราชการหรือหน่วยงานของรัฐ
ถ้าคุณเป็นคนดีคุณต้องสวยๆเสื้อผม
ผู้ใช้แรงงาน ครับ
มันง่ายมากแค่ขอนับใหม่ ขอนับใหม่ ก็พูดอย่างนี้มาชั่วโมงนึงแล้วพูดอย่างนี้มาชั่วโมงนึงแล้วเปลี่ยนคนพูดไปเรื่อยๆกฎหมายก็ทำทุกอย่างแล้วแล้วก็ไม่นับ มีนักข่าวเยอะครับ แถลงข่าวเลยครับ
นี่ครับ พันลบแก้วใหม่ครับ มาจากเกษตรกรนะครับ
มีไมค์ไหมพี่มีไมค์เดี๋ยวนะพี่มีไมค์ไหมครับขอไมค์เดี๋ยวมันไม่ชัด ท่านใดมีไมค์บ้างครับ
มาจากเกษตรกรตัวจริงนะครับ เสียงจริงเบอร์66นะครับหมายเลข66นะครับกลุ่ม6ช่วงเช้าที่ผ่านมามีการเลือกตั้ง นะครับ ผลปรากฏว่าตอนขานคะแนน เจ้าหน้าที่เปิด ช่องมาขาน คะแนน พอผมได้ยินเบอร์66ผมก็ติ๊ก เบอร์66ผมก็ติ๊ก ปรากฏว่าขานได้13ครั้ง
พี่เขาติ๊กได้13 คะแนน
3 คะแนนครับผม
2คนนะครับช่วยกันติ๊กไม่ใช่คนเดียีว
ม ครับมีพยาน
ช่วยกันติ๊ก 2คน
ครับผม
นะครับต่อครับพี่
เสร็จแล้ว พอ จะประกาศผล มันไม่เห็นนะครับมันอยู่ไกลครับไม่เห็นจะขีดเนี่ยลงออกชื่อออก ตอนขีดผมไม่มองไม่เห็น แต่สรุปคะแนนออกมา พอเข้าไปดูมันปิดหีบแล้ว
กลุ่มที่ 9 นะครับกลุ่มผู้ประกอบกิจการขนาดกลางและขนาดย่อมตามกฎหมาย
นะครับ ได้แค่ 11 เสียงตกรอบนะครับ
สรุป
นะครับ
นับ
ลำดับ
5
ได้ 13 3 2 คน
ที่ 1ถึงลำดับที่ 4 ครับ
ครับ
กกต.เอาไปสรุปเราไม่รู้มันสรุปอะไรกันยังไง
ครับ
ประกาศมาได้
11
11ตกรอบ
ตกรอบ
ถ้า13เข้ารอบถ้า11ตกรอบแม่งคืออะไรวะ ขอนับคะแนนใหม่ไม่ยอม คุณว่าประเทศนี้แม่งเกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่น่าจะไปต่อกันได้
เมื่อวานนี้มีการมาคุยกันในสวประชาชนนะคะ เพราะว่าคือเข้าร่วมกิจกรรมกับสวประชาชนมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่เดือน มีนาเป็นต้นมานะคะ ก็เห็นได้ชัดว่าเมื่อวานนี้มีการรวมกัน 300 กว่าคน แล้วก็มีการประมาณการว่าน่าจะได้สวที่มาจากประชาชนที่มีการแท็กทีมกันน่าจะประมาณ 100 คน แต่จากกระบวนการวันนี้ค่ะ มันทำให้เห็นได้ว่าบ้านใหญ่น่าจะ ฮุบสวไปนะคะซึ่งตอนนี้คือเท่าที่ทราบเนี่ยมี6กลุ่มใหญ่ๆนะคะ มีพรรคหนึ่งซึ่งก็เป็นพรรคอันดับ2 3อะไรมานะคะก็เป็นก๊วนการเมืองซะส่วนใหญ่
ค่ะทีนี้ย้อนไปถึงเรื่องการเจรจาเรื่องตัวเลขกันหน่อยอะไร100,000อะไรคือ300,000นะ
เขาบอกว่าถ้าหากว่าเข้ามาอยู่กลุ่มเขาเนี่ยคือจะได้ค่าตอบแทนประมาณ 100,000 บาทนะคะมาอยู่ก๊วนเขาเพราะว่าในก๊วนเขาเนี่ยมันขาด ก๊วนของสื่อมวลชน
คือแค่เอาเข้ากวนเท่านั้น
ดังนั้น ใช่เขาแค่เอาแค่ก๊วนเนี่ยจะได้ 100,000 บาท
ยังไม่ได้ว่าเจรจาว่าต้องเลือกต้องอะไรหรือ
อย่างค่ะถ้าเข้ากวนเนี่ยก็จะได้ 100,000 บาทมันมีตัวเลขอีกนะคะอันนี้แบบผู้สมัครเหมือนกันเล่าให้ฟังว่าถ้าหากว่าในกลุ่มนั้นนะคะคือกา10คะแนน10คะแนนตามที่เขาสั่งเนี่ยก็จะได้ ค่าตอบแทน การเขียนครั้งละ 50,000 บาทก็คือถ้าหากว่า10เสียงใช่ไหมคะก็ประมาณ 500,000 มีการรับข้อมูลกันด้วยนะคะว่าถ้าหากว่ากาเท่านี้จะได้เท่านี้อะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
อย่างข้อมูลที่พี่หทัยรัตน์มีเนี่ยค่ะ จะเอาไปยื่นร้องต่อกกตยังไงต่อบ้างไหมคะ
คือตอนนี้กำลังรวบรวมข้อมูลอยู่พอดีว่าในการเจรจาค่ะการเจรจาทางโทรศัพท์เนี่ยเราไม่ได้บันทึกเสียงมันมีแต่ว่าเป็นสัญญาว่าจะให้โดยวาจามันเราไม่มีหลักฐานชัดเจนอะไรเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวอาจจะลองพิจารณาดูว่าตรงไหนที่เราสามารถทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวกันไหมคะ
คือเป็นที่เขาเป็นที่กว้างขวางในจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะเป็น ใช่ใช่ค่ะเป็นพรรค
ที่บอกว่าไปกว้านไปอะไรทั้ง
ใช่ใช่เป็นพรรคการเมือง
แต่ว่าเขาบล็อกมาเป็น pattern ไงเบอร์50เนี่ย
เออ
แล้วก็53 1 2 6 8อะไรเงี้ยแล้วมันจะเป็น
อ่าครับ
pattern เนี่ยเขาเรียกบล็อก
เออ
คือเลขที่เขากาลงไป ไอในบัตร
ในกระดาษ
10ช่องนะ
ครับ
มันเป็นเลขเดียวกันหมด เขาเรียกบล็อกไง
อ๋อเป็น pattern
pattern ก็คือบล็อกถูกป่ะล่ะ
อืม
แล้วก็เอาบล็อกเนี่ยเขียนใส่สมุดเข้าไปโหวตเขาเรียกบล็อกโหวต
ครับยะ
สมัยโบราณเขาเรียกโพยกวนถือโพยมาแล้วมาเป็นกวน
อ๋อ โอเคเราไม่ได้ผ่านเข้าไปอยากจะฝากอะไรถึงสวที่ได้ผ่านเข้าไปอาจจะเป็นตัวแทนเราหรือว่าเป็นเพื่อนเพื่อนสว
คิดว่าเขาไม่ใช่ตัวแทนผมเพราะว่าเขาจัดตั้งเข้ามา เขาไม่ใช่ตัวแทนไม่น่าเป็นตัวแทนของประชาชนด้วยซ้ำอย่างเราสมัครมาอิสระเนี่ยที่ผมเขียนเนี่ย อิสระแล้วมาแพ้พวกที่จัดตั้งเข้ามาแล้วมาแพ้ บล็อกโหวตไปอย่างเงี้ย ความรู้สึกคือมันไม่ใช่ประชาธิปไตย มันไม่ใช่การเลือกตั้งแบบ โปร่งใสยุติธรรม คือจัดการเลือกตั้ง ถ้าจัดการเลือกตั้งดีนะถ้ากกต.จัดการเลือกตั้งดี มันต้อง ไม่มีไอ้พวกบล็อกโหวตเข้ามาผมเขียนคำร้องไว้เขียนคำร้องว่าเนี่ยเรียนประธานกกต.กทม. คุณอิทธิพรบุญประคองให้เขาช่วย โปรดพิจารณาดำเนินการด้วยเนี่ยแล้วผมก็เขียนนะว่าเนี่ย เลข50ขึ้นเนี่ยขอให้อายัดบัตรไว้นะแล้วคุณก็ไปตรวจสอบด้วยเลย มันใครอ่ะ30 กว่าคนอ่ะมันจะเขียนเหมือนกันหมดอ่ะ มันเขียนเลขเดียวกันแล้วเรียงกันมานั่นถ้ามีสมองสลับกันบ้างก็ได้เราจะได้จับไม่ได้ ไอ้นี่มันไม่สลับเลยอ่ะ มันให้เราจับได้อ่ะก็คือคุณบล็อกเลขมาเขียนใส่สมุดน่ะไอ้สว3แล้วก็เข้าไปโหวตกันตามเนี่ยมันบล็อก โหวต
เหมือนกันเนี่ยคือเลขที่เขาโหวตเนี่ย
ขอบคุณขอบคุณมากเลยครับพี่
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับนี่ฮะ
สว สว ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านครับสวประชาชนครับ
อาละวาดโวยวายแหกปากชี้ว่าเกิดการโกงเกิดขึ้น นะฮะมีการฮั้วเกิดขึ้นคณะกรรมการการเลือกตั้ง ก็ชี้ นะครับว่ามีถึง20โรงแรมที่มีการเกิดการฮั้วมีการส่งคณะกรรมการการเลือกตั้งไป แล้วก็เตรียมที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายกับสมาชิกวุฒิสภาทุกราย
เรื่องการ คนไปพบกันที่โรงแรม ซึ่งมันก็จะมีประมาณเกือบ20โรงแรมที่เราอยู่ในบัญชีเรา เราบอกว่าเรารวบรวมพยานหลักฐาน การรวบรวมพยานหลักฐานนะคือว่า พูดไปก็มันเป็นหลักฐานวิทยาศาสตร์อาจจะไหวตัวก่อนก็ได้ ว่าใครเป็นคนจองโรงแรม ได้ใครเป็นคนสั่งอาหารใครเป็นคนประสานงานใครเป็นคนลงทะเบียนซึ่งเราต้อง ไปทำงานกับโรงแรมพวกนี้อีกรอบหนึ่ง ผมไม่คิดว่าโรงแรมเขาจะไปแก้หลักฐานอะไรนะครับซึ่งมันมีทั้งการให้เงินและการจัดเลี้ยงเนี่ยมันใช่ไหมเพราะการจัดเลี้ยงก็ผิด ในโรงแรมเนี่ยมันมีวงเล็บหนึ่งว่าห้ามจัดเลี้ยง ถ้ามีการจัดเลี้ยงก็ผิดกฎหมายอยู่แล้ว หรือว่ามีการให้ประโยชน์หรือทรัพย์สินอื่นใด ซึ่งเราก็ต้องไปตามเรื่องพวกนี้ที่บอกว่า นั่นแหละคือต้องใช้เวลารวบรวมพยานหลักฐาน ส่วนถ้าเรารวบรวมได้แค่ไหน ก็จะมาถามว่าจะมาตอบคำถามว่าใช้กฎหมายอะไร มาตรา 60 บอกว่า เมื่อประกาศผลเลือกตั้งไปแล้วถ้าผู้สมัครหรือผู้ใด ทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตและเที่ยงธรรม เราต้องส่งศาลฎีกา ส่งศาลฎีกาและเมื่อศาล รับคำคัดค้านไว้เนี่ย ถ้าได้เป็นสวต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ ถ้าเป็นตัวสำรองต้องลบชื่อออก
คุณส่วนจำได้ไหมฮะเรื่องของสวผมเคยเรียนตลอดตั้งแต่คลิปแรกจนถึงปัจจุบันว่าเจ๊งแน่นอน นะครับไม่ใช่เจ๊งคนใดคนหนึ่งนะ เจ๊งทั้งหมดและ จะมีการฮั้วครั้งใหญ่เกิดขึ้นจะมีการโกงครั้งใหญ่เกิดขึ้น วันนี้หุ้นส่วนคงได้เห็นเชิงประจักษ์แล้วนะครับ โกงตั้งแต่ระดับอำเภอนะเข้าสู่จังหวัด จากจังหวัดเข้าสู่ประเทศแล้วก็โกงกันแล้วโกงกันอีก ฝ่ายที่อ้างว่าเป็นประชาธิปไตยฝ่ายประชาธิปไตย 200,000 ฮะ ค่าโหวตคนละ 200,000 นะครับ ฝ่าย ที่เป็นพรรคการเมือง ปรากฏว่าไงครับ เกทับหัวละ 300,000 ก็เลยเกิดเรื่องวุ่นวายลักษณะดังกล่าว ไม่พอใจ นะฮะไปจัดโรงแรมจัดซุ้มร่วมกันโหวตร่วมกันโหวตร่วมกันโหวตกกต.ก็จะมีการเอาผิด กับคนที่ไปสมัครแล้วมีคะแนนตัวเองเป็นศูนย์คือไปขายเสียงตัวเอง นะฮะบางคนก็ได้ 200,000 บางคนก็ได้ 100,000 ใครขายเสียงกกต.ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายนอกจากนี้อย่าลืมนะครับ มิใช่ดำเนินคดีกับ เฉพาะ ผู้สมัครเท่านั้นฮะ ผู้รับรองผู้สมัคร ถ้าคุณสมบัติไม่ตรง กกต.ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมาย ตอนนี้มีมากกว่า 4,000 รายแล้วนะครับที่ปรากฏว่าคุณสมบัติไม่ตรงตามที่รายงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง เพราะเป็นสมาชิกพรรคการเมืองกว่า 4,200 ราย ทั้ง 4,200 ราย สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือผู้สมัครโดนดำเนินคดีตามกฎหมายจำคุกไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน 500,000 2. ผู้รับรองประวัติก็โดนข้อหาเดียวกันนะฮะ ขอแสดงความยินดีด้วย นะครับส่วนมาเข้าสู่ระดับจังหวัดมีการจองพื้นที่โรงแรมโน่นนี่นั่น กกต.มีการส่งคนไปยังพื้นที่เรียบร้อยเก็บหลักฐานไว้เรียบร้อย นะครับและดูผล เป็นไงฮะ เห็นชัดขึ้นไหมฮะ ว่ามันจะเกิดการฮั้วว่ามันจะเกิดการโกง มีคนตั้งคำถามไหมบอกว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นคนที่คิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาว่าสวต้องมาโหวตสามสายวิชาชีพต้องโหวตกันเองเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นไอ้คนคิดมันคิดยังไง คุณส่วนฮะ หนึ่งในคนคิดนั้นคือผม เพราะผมรู้อยู่แล้วว่าสันดานของนักการเมืองและพรรคการเมืองมันจะเป็นแบบนี้ คนไทยต้องได้เห็นเชิงประจักษ์ ว่าพฤติกรรมการกระทำของนักการเมืองของพรรคการเมืองที่อ้างเป็นฝ่ายประชาธิปไตยไม่ฝ่ายประชาธิปไตยแล้วแต่ บางคนบอกว่าอุ้ยมันควรจะล้มมันตั้งแต่แรกแล้ว ควรจะมีการฟ้องศาล ให้ระงับการเลือกตั้งผมเห็นตรงข้ามกันนะ จัดให้มีการเลือกตั้งให้เต็มที่ ควรจะดำเนินการแบบนั้นและให้ประชาชนเห็นเชิงประจักษ์แบบนี้แหละ และแน่นอนผลของมันจะเจ๊งแน่นอนและจะต้องมีคนที่เกี่ยวข้อง ถูกดำเนินคดีทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นผู้สมัครและผู้รับรอง ทุกคน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ชาติคือแผ่นดินที่เราอยู่อาศัย ศาสนา คือคำสอนของศาสดา พระมหากษัตริย์ คือผู้ปกครองแผ่นดินโดยธรรม ทั้งสามสถาบัน คือไตรรงค์ที่คงอยู่ คู่แผ่นดิน
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย พื้นผ้าไกวสะบัดพริ้วริ้วสามสี ธงไตรรงค์จะคงอยู่คู่ทาตรี เธอศักดิ์ศรีให้โลกเห็นเราเป็นไทย สีแดงเด่นเน้นย้ำคำว่าชา เลือดทุกหยาดทั้งชีวิตอุทิศได้ บรรพชนหลังเลือดน้องปกป้องใคร ลูกหลานไทยอย่าหานกล้าเนรคุณ สีขาวคือความสะอาดของศาสนา เปี่ยมศรัทธาคุณธรรมช่วยนำหนุน ราชูชุบอุปถัมภ์รวมคำจุน เมื่อนาบุญเสริมส่งไทยไร้ลำเค็ญ
สีน้ำเงินแทนราชามหากษัตริย์ ผดุงรัฐบันดาลสุขดับทุกเข็ญ พระบารมีจักรีวงศ์สมบำเพ็ญ ราชร่มเย็นใต้เงาฉัตรขัตติยา
ธงไตรรงค์พลิ้วไหวกลางใจรา เสียงเพลงชาติกระหึ่มร้องกันก้องกล้า ด้วยจงรักสถาบันเนิ่นนานมา เย็นบุญญาร่มบารมีจักรีวงศ์ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย พื้นผ้าไกวสะบัดพลิ้วริ้วสามสี ธงไตรรงค์จะคงอยู่คู่ชาตรี เทิดศักดิ์ศรีให้โลกเห็นเราเป็นไทย ธงไตรร พริ้วไหวตามใจรา เสียงเพลงชาติพรันร้องกันก้องลา ด้วยจงรักสถาบันเนิ่นนานมา เย็นบุญญารมบารมีจักรีวงศ์ ด้วยจงรักสถาบันเนิ่นนานมา เย็นบุญญารมบารมีจักรีวงศ์